สวัสดีครับอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้รื้อฝาสูบ หรือเสื้อสูบ อะไรกันมาแล้วนะครับ ก็ อาจจะมีวิธีการเอาลูกสูบออกจากสลักครับตอนติดแต่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับยังไม่ได้ลงครับก็ เอามาเช็ค นี่นะครับแรงดันปั๊มน้ำมันเครื่องเห็นรูไหมรูเนี่ย รูนี้จะเป็นรูของ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ที่รูตรงนี้นะครับเวลาติดเครื่องยนต์นะครับน้ำมันจะพุ่งออกมาจากตรงนี้ครับแล้วก็ เห็นร่องไหม จากนั้นมันจะตามร่องขึ้นมา ตามร่องแล้วก็ขึ้นจากเสานี้มันก็จะไหลมาตามเสาไหลมาตามเสาแล้วก็ไปที่ฝาสูบแล้วก็จะไปเลี้ยงแคม เลี้ยงกระเดื่องวาล์วจากนั้นมันก็จะไหลกลับทางฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็นี้ก็ใช้หนังยางครับร้อยไว้นะครับเพื่อ จะปั่นดูนะครับก็ จะปั่นทาง จานไฟนะครับ ผมจะใช้ลูกบล็อกจับสว่านนะครับปั่นจานไฟดูแล้วก็ ใช้ตัวทีนะครับจับโซ่ลาลินไว้นะครับแล้วก็ปั่นดูว่าเช็คน้ำมัน เครื่องอ่ะมันจะพุ่งออกมาหรือเปล่าถ้าพุ่งออกมาคือผ่านนะครับถ้าไม่พุ่งคือต้องเสียเวลาผ่า ชุดอ่าเปิดฝาข้างนี่เช็คปั๊มน้ำมันเครื่องต่อนะครับ ก็รถคันนี้ก็ปลายก้านก็เป็นรอยด้วย ก็ไม่เป็นไรครับงบประหยัดรถไว้ขี่ไป ซื้อข้าวนะครับ ใครจะปั้นรุ่นนี้ก็ง่ายนะครับ พวกอะแดปเตอร์นะครับเนี่ยข้อต่อต่างๆครับเนี่ยก็ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดมาจากชุดบล็อก ชุดบล็อกสองหุ่นนะครับซื้อมามันก็จะแถมตัวนี้มาแล้วก็ผมได้ซื้อลูกบล็อกทดมานะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ลูกบล็อกทดสี่ตัวนะครับเนี่ยผมจะแกะให้ดูทีละชิ้นก่อน มันก็สามารถใช้ได้ หลายอย่างเลยลูกบล็อกทดนะครับ มันจะทดตั้งแต่ สองหุ่นสามหุ่นสี่หุ่นนะครับทดกันไปทดกันมาครับก็ สรุปแล้วจับคู่กันไปจับคู่กันมามันก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดเอาไว้ขันครับ ตรงนี้นะครับตรงแกนไฟ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็ จับคู่มันเอง ตัวนี้นะครับได้แล้วจากนั้นก็หาอีกตัวนึง น่าจะเป็นตัวสามหุ่นเสียบ อ่าจะใช้แค่สองตัวครับมันก็ ไล่เอาเองนะครับมันก็จะจับคู่กันเองได้ จากนั้นก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที่แถมมาจากลูกบล็อกสองหุ่นนะครับ ลูกบล็อกสองหุ่นที่ซื้อมาเป็นกล่องนะครับ กล่องแบบนี้นะครับเนี่ยกล่องละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทมีหลายราคานะครับให้เลือกก็แล้วแต่ครับยิ่งแพงก็ยิ่งดีนะครับ จากนั้นก็ผมจะมาจับกับสว่านนะเนี่ย สว่านไฟสายด้วยสว่านไฟฟ้าก็ได้ จากนั้นผมก็ จะไปปั่นดูนะครับแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้ตัวทีนะครับเนี่ย บังคับไว้ไม่ให้โซ่ตกนะครับ แล้วก็ปั่นเล่นดูนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ดูนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับเพื่อน ผมจะเร่งเต็มพิกัดเลยนะครับปรับสว่านไปที่เบอร์สองครับให้เร็วที่สุดนะครับ ก็สังเกตดูกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมโคตรแรงเลยครับ น้ำมันเครื่องพุ่งออกมาโคตรแรงเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าเยอะด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าติดเครื่องรถก็จะพุ่งแรงกว่านี้นะครับ โอ้แบบนี้คุณเลอะเต็มบ้านแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็หาผ้าเช็ดก่อน ตอนนี้ก็เลอะเต็มเลย โอเคนะครับมีน้ำมันไหลออกมาจาก รูนี้นะครับ เนี่ย แสดงว่าผ่านนะครับ ซึ่งผมก็ ประชดมันเติมน้ำมันซะล้นเลยเดี๋ยวก็ค่อยถ่ายทิ้งนะครับ ก็ ผ่านนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องไม่เสียหายนะครับ มันจะเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่ามีเศษ ประเก็นนะไปอุดตันตรงนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เพื่อนๆก็ไปขุดประเก็นออกนะครับก่อนจะขุดประเก็นก็หาเศษผ้า เล็กๆนะครับอัดตรงนี้ไปให้แน่นเลยนะครับเดี๋ยว เศษอะไรจะตกเข้าไปข้างในนะครับก็ อัดทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโซ่ละลิ้นนะครับอุดหาผ้ามาอุดนะครับอุดทั้ง ฝั่งรูนี้นะครับแล้วก็รูตรงนี้นะครับสองรูเนี่ย หาผ้ามาอุดแล้วก็ แซะประเก็นออกได้เลยนะครับ ก็ระวังอย่าให้มันประเก็นเสร็จมีโอกาสนะครับประเก็นเสร็จประเก็นจะตกข้างในนะครับก็เดี๋ยวไปตันกองน้ำมันเครื่องอีกก็ ทำการแกะแซะประเก็นนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับค่อยๆแกะออกครับ หรือว่าจะใช้เกียงอย่างเงี้ยครับ แซะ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 ออกนะครับทั้งเสื้อด้วย แล้วก็เสื้อสูทผมก็ส่งคว้านไปแล้ว ส่งคว้านแล้วก็ ตอนนี้ก็รออะไรบางส่วนอยู่นะครับ เสื้อสูทเราส่งคว้านแล้วอย่าเพิ่งประกอบนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องมาเช็คเลยครับว่า แหวนมันได้ไหมเราต้องเอาแหวนมาใส่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่ผม ยังไม่ได้แซะไปเกณฑ์เลยที่เสื้อสูบอ่ะ อันนี้คือคว้านมาแล้วอ่าสวยนะครับ เวลา <coughs> เราก่อนประกอบครับเราเอาแหวนใส่ตรงนี้นะครับแหวนสูบแล้วก็เอาหัวลูกสูบดันไปครับไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ล่างถึงข้างบนนะครับว่า มีแสงรอดไหมทำแล้วก็เอาไฟฉายส่องดูครับว่ามีแสงรอดไหมถ้าแสงรอดไม่ผ่านนะครับก็ควันไหลแน่นอนครับเสียเวลานะครับแล้วก็ ชุดฝาสูบผมยังไม่ได้เช็คนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆทำไปนะครับรถคันนี้ผมก็ไม่ได้รีบนะครับ ก็ ผมคว้านมาก็เนี่ย คนคว้านเขาจัดให้ผมครับยี่ห้อเนี้ย เป็นไซส์ร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ประกอบหรอกเพราะว่าต้องรออะไรบางส่วนอยู่ ผมก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาสูบนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเช็ค ปั๊มน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเช็คฝาสูบ ตอนนี้เสื้อสูบ คว้านมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้อง เอาแหวนใส่แล้วก็เอาไฟส่องดูไล่ตั้งแต่หัวถึงยันท้ายนะครับ แล้วก็ ในส่วนของฝาสูบก็ต้องเช็ควาล์วเช็คกระเดื่องเช็คแคมเช็คลูกปืนแคมเพราะว่าเพราะว่าเขาอัดมาแน่นเกินอย่างเงี้ยลูกปืนแคมเขาจะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ต้องเช็คลูกปืนแคมอีก อันนี้คือ ที่เหลือคือก็ต้องเช็ค เช็คเชือกแล้วก็เช็คฝาสูบครับโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นการเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ